ค่ำคืนนี้ควรเป็นคืนที่สมบูรณ์แบบแต่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่มีวันลืมมีดทำครัว เธอเคยไว้ใจเขารักเขาแต่ใครจะคิดว่าเขาจะเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอใบหน้าที่หวาดกลัว คืนหนึ่งดินเนอร์ใต้แสงเทียนแก้วไวน์ส่องแสงแวววาวทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบจนกระทั่งเธอรู้สึกถึงบางอย่างเย็นเฉียบแนบที่คอกะโหลก เขามองเธอแล้วยิ้มแต่ดวงตานั้นว่างเปล่า จากราตรีแสนหวานกลับกลายเป็นค่ำคืนแห่งความสยองที่ไม่มีทางหนี ประตูสัญลักษณ์การชนกัน วงกลมขนาดใหญ่สีแดงเธอจะรอดไหมหรือเขาจะทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดต่อเธอ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าความรักบางครั้งอาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว พวกเขามีความสุขในตอนแรกแต่แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดกับเธอ เสียงหัวเราะของเธอดังสะท้อนในห้องนั่งเล่นกลิ่นหอมของดอกมะลิลอยอ่อนในอากาศไฟสีส้มสลัวขับเงาของเขาให้ทอดยาวไปตามผนังเธอจิบไวน์ช้าๆมองหน้าเขาด้วยรอยยิ้มเขาก็ยิ้มตอบอ่อนโยนอบอุ่น เธอคิดว่านี่คือค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้ว เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบแนบชิดต้นคอ ร่างของเธอแข็งค้างดวงตากระพริบทีหัวใจเต้นรัว คุณทำอะไรเสียงของเธอเบาหวิว เขายังคงยิ้มแต่ดวงตาว่างเปล่า มีดเล่มนั้นแนบสนิทกับผิวของเธอปลายคมสะท้อนแสงไฟวูบวาบ อย่าขยับนะเสียงของเขาเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน เธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาใกล้ขึ้นเรื่อยๆความเย็นจากใบมีดแทรกผ่านผิวหนังเป็นเส้นบางๆมือของเธอสั่นหัวใจเต้นรัวจนแทบแตกสลาย รอบตัวเงียบสงัดนอกจากเสียงลมหายใจของพวกเขาทั้งสอง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก จากนั้น โปรดบอกให้ฉันดำเนินเรื่องต่อจากจุดที่คุณต้องการ จากนั้น เธอรู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลซึมตามลำคอไม่ใช่เลือดแค่หยาดเหงื่อของเธอเองหรือของเขา เธอไม่แน่ใจแล้ว ปลายมีดยังจ่ออยู่ตรงนั้นนิ่งสนิทแต่หนักอึ้งราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอไปแล้ว เธอไม่กล้าหายใจแรงไม่กล้าขยับแม้แต่มิลลิเมตรเดียว แต่แล้ว เขาถอนมีดออกช้าๆ เธอแทบไม่ทันรับรู้ก่อนที่มืออีกข้างของเขาจะกระชากแขนเธออย่างแรงร่างของเธอถลาไปข้างหน้าศีรษะชนกับขอบโต๊ะเสียงกระแทกดังสนั่น ความเจ็บปวดพุ่งทะลวงเข้าในกะโหลกดวงตาพร่าเบลอเสียงหวีดหวิวดังในหู คุณทำบ้าอะไรเธอพยายามตะโกนแต่เสียงที่ออกมากลับแผ่วเบาเหมือนเสียงคราง เขามองเธอยังยิ้มอยู่รอยยิ้มที่ดูผิดปกติ เธอไม่ควรถามเขาพูดเบาๆก่อนที่มือของเขาจะเอื้อมมาแตะใบหน้าของเธอปลายนิ้วเย็นเฉียบลูบผ่านแก้มที่สั่นระริกของเธอ เธอพยายามดิ้นหนีแต่ร่างกายไม่ขยับเลย เขาโน้มตัวเข้าใกล้กระซิบที่ข้างหู อย่ากลัวไปเลย มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธออยากจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอ มันหายไปแล้ว เธออ้าปากพยายามจะเปล่งเสียงแต่ไม่มีอะไรออกมานอกจากเสียงหอบสั่นเครือ มือของเขายังคงแนบอยู่บนแก้มของเธอลูบไล้เบาๆอ่อนโยนเกินไปผิดธรรมชาติ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก เธอพยายามดิ้นอีกครั้งแต่ร่างกายของเธอยังไม่ตอบสนองเหมือนกล้ามเนื้อทั้งหมดถูกพันธนาการด้วยความหวาดกลัว เขาหัวเราะเบาๆเสียงต่ำลึก เย็นยะเยือก เธอรู้ไหมทำไมเธอถึงขยับไม่ได้ เธอส่ายหน้าช้าๆดวงตาเบิกกว้าง ไวน์แก้วนั้นเขากระซิบฉันผสมอะไรบางอย่างลงไป ลมหายใจของเธอสะดุดหัวสมองหมุนคว้างเหมือนโลกกำลังโคลงเคลง ไม่จริง เธอกำลังฝันร้ายอยู่ใช่ไหม เธอพยายามจะกระพริบตาแรงๆหวังให้ตัวเองตื่นขึ้นแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เธอเห็นเงาของเขาเคลื่อนไหวแล้วมีดเล่มนั้นก็ถูกยกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันไม่ได้จ่ออยู่ที่คอของเธอ มันเลื่อนต่ำลงช้าๆ ไปที่หน้าอกของเธอ เธอพยายามกลั้นหายใจหวังว่าเขาจะหยุด หวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจ แต่เปล่าเลย ปลายมีดกดลงบนเนื้อของเธอเบาๆพอให้รู้สึกถึงแรงกดดัน ฉันอยากเห็นเสียงของเขาแผ่วเบาว่าข้างในเธอเป็นยังไง เธอเบิกตากว้างความเย็นจากเหล็กคมกริบแทรกซึมเข้าไปในผิวหนัง แล้วแรงกด มันเพิ่มขึ้น ค่อยๆกรีดลึกลงไป ความเจ็บปวดแล่นปราดขึ้นมาทันทีเหมือนเปลวไฟลุกโชนใต้ผิวหนังเธออ้าปากกว้างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ดวงตาของเธอคลอด้วยน้ำตาความหวาดกลัวแทรกซึมเข้าถึงไขกระดูก เขากำลังจ้องมองเธอรอยยิ้มของเขามันผิดปกติยิ่งกว่าเดิม ปลายมีดกรีดผิวของเธอช้าๆไม่เร่งรีบไม่เร้าใจแต่น่าขนลุก ดูสิเขาพึมพำเลือดของเธอไหลออกมาช้า ฮ่าฮ่าสวยงามมาก เธอหอบถี่ร่างกายสั่นสะท้านเลือดสีแดงเข้มไหลรินจากรอยกรีดเป็นทางยาวความร้อนจากของเหลวชุ่มโชกเสื้อของเธอ เธออยากจะดิ้นหนีอยากจะผลักเขาออกไปแต่ร่างกายยังคงเป็นอัมพาต เธอได้แต่จ้องมองเขาด้วยสายตาสั่นไหว เขาใช้ปลายนิ้วเกลี่ยเลือดของเธอ ก่อนจะยกขึ้นมาดูใบหน้าของเขาฉายแววพึงพอใจ เธอรู้ไหมเขากระซิบลมหายใจร้อนจัดเป่ารดแก้มเธอฉันเฝ้ารอวันนี้มานานแค่ไหน เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลริน เขาหัวเราะเบาๆตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน เธอสะอึกหัวใจบีบรัดแน่น ทำไม เขาถึงทำแบบนี้ เขาไล่ปลายมีดไปตามผิวของเธออีกครั้งวงเวียนกดลงเป็นเส้นบางๆแต่ไม่กรีดลึก ราวกับกำลังเล่นสนุก เธออยากจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอ มันยังคงหายไป จากนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างนอก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตู เธอเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น ใครบางคนอยู่ข้างนอก เธอพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่พยายามจะส่งเสียงทำอะไรสักอย่าง แต่มือของเขาพุ่งเข้ามาปิดปากเธอแน่น ดวงตาของเขารีลง อย่าแม้แต่จะคิดเขากระซิบเสียงเข้ม เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นถี่ขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ใครบางคนรู้ ใครบางคนกำลังมา และเธอมีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว พวกเขามีความสุขในตอนแรกแต่แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดกับเธอตอนจบ เสียงเคาะประตูยังดังต่อเนื่อง ก๊อกก๊อกก๊อก แรงขึ้นถี่ขึ้น เธอพยายามดิ้นหนีหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก มือของเขากดแน่นบนริมฝีปากของเธอลมหายใจของเขาร้อนจัดใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงความชื้นจากลมหายใจของเขา เงียบซะเขากระซิบน้ำเสียงเย็นชาถ้าเธอส่งเสียง ฉันจะกรีดให้ลึกกว่านี้ น้ำตาของเธอไหลซึมลงข้างแก้มหัวใจของเธอร้องตะโกนแต่ปากของเธอปิดสนิท เสียงเคาะประตูเงียบไปครู่หนึ่ง เธอภาวนาได้โปรดขอให้ใครก็ตามที่อยู่ข้างนอกเปิดประตูเข้ามา ได้โปรด แต่แล้ว คุณอยู่ข้างในหรือเปล่าเสียงของใครบางคนดังลอดผ่านประตูน้ำเสียงฟังดูเป็นกังวล เธอรู้จักเสียงนี้ มันคือเสียงของลีน่าเพื่อนสนิทของเธอ เธอพยายามเปล่งเสียงแต่ทุกอย่างถูกกลืนลงคอเหมือนถูกบีบรัดเธอดิ้นสุดแรงเท่าที่สติอันเหลืออยู่อนุญาตให้ทำได้ เขาเหลือบตามองเธอก่อนจะขยับใบหน้ามาใกล้ปลายจมูกของเขาเกือบจะแตะหน้าผากของเธอ ถ้าเธอขยับอีกนิดเดียวเขากระซิบเสียงต่ำเธอจะไม่ได้เห็นวันพรุ่งนี้ ติด เสียงจากล็อกประตูดังขึ้น เธอเบิกตากว้างลีน่ากำลังไขกุญแจ เขาหันขวับไปมองประตูในตาวาวโรดราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกไล่ต้อน เธอรวบรวมพลังทั้งหมดในร่างก่อนจะยกเข่ากระแทกเข้าที่ท้องของเขาสุดแรง พลัก เขากระเด็นออกไปเสียงลมหายใจขาดห้วง เธอล้มลงกับพื้นร่างกายยังหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงไว้แต่เธอรู้ดีว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ เธอพยายามคลานไปที่ประตูมือเอื้อมไปข้างหน้าแม้แขนจะสั่นเทาด้วยความอ่อนแรง มือของเขาคว้าข้อเท้าของเธอไว้ เธอกรีดร้องครั้งแรกที่เสียงของเธอหลุดรอดออกมาแต่เสียงนั้นเบากว่าที่เธอหวัง เธอหนีไม่พ้นหรอก เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ก่อนที่เขาจะได้กระชากเธอกลับไป ประตูเปิดออก พระเจ้า ลีน่าร้องลั่นเมื่อเห็นสภาพของเธอ เธอไม่มีเวลาจะอธิบายอะไรนอกจากใช้แรงเฮือกสุดท้ายสะบัดเท้าหนีจากการก่อกุมแล้วคลานเข้าไปหาลีน่า ลีน่ามองเห็นเลือดเสื้อของเธอเปื้อนไปหมด แกเป็นบ้าอะไรของแก ลีน่าตะโกนใส่เขาดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว เขายืนขึ้นช้าๆใบหน้าของเขาไม่เหลือร่องรอยของความอ่อนโยนที่เคยมีอีกต่อไปมีเพียงดวงตาที่ว่างเปล่า และรอยยิ้มที่น่าขนลุก เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ เขาพูดเบาๆแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ลีน่ารีบเข้าไปพยุงเธอขึ้นพยายามจะพาเธอออกไป แต่เขาหยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง เธอเห็นเงาสะท้อนของมันวูบไหวใต้แสงไฟ ระวัง เธอพยายามกรีดร้อง ฉึก เลือดพุ่งกระจายออกเป็นสาย ร่างของเขาชะงักค้างมีดหลุดจากมือดวงตาเบิกกว้าง แล้วเขาก็ล้มลงไปกับพื้น เลือดไหลจากอกของเขาเอง เธอหันไปมองลีน่า ในมือของลีน่า มีมีดเล่มหนึ่งเปื้อนเลือด เธอเป็นคนแทงเขา ลีน่าหายใจหอบแรงตกใจสับสนและตัวสั่นแต่เธอยังคงจับมือเธอไว้แน่น ไปกันเถอะ ลีน่าพูดด้วยเสียงสะอื้น เธอพยักหน้าน้ำตาไหลไม่หยุดพวกเธอรีบพากันออกจากห้องนั้นทิ้งร่างของเขาไว้เบื้องหลัง เสียงไซเรนตำรวจดังมาแต่ไกล เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัวในอกความเจ็บปวดจากบาดแผลยังคงมีอยู่แต่เธอรู้ว่า เธอรอดแล้ว ค่ำคืนนี้ มันควรจะเป็นคืนที่สมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นค่ำคืนที่เธอจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต